นิยมเวชการมา รองประธานคณะ อนุกรรมการในการ ศึกษาดูงานเรื่องการบูรณาการด้านการบังคับใช้กฎหมาย จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในระดับสูงนะครับ แล้วก็พบว่ามีการแพร่กระจายของผมขอเรียนเชิญคณะ กรรมาธิการได้ ดำเนินการตามยุทธการฟ้าแดดสงยางระดมกวาดล้างยาเสพติดจังหวัด
ว่าเป็นนรก จากการตั้งคณะกรรมการวิสามัญขึ้นมาเนี่ยมีอยู่3คณะด้วยกันคณะแรกเนี่ยการปราบปราม2บำบัด3บูเนี่ย จากการประชุมร่วม10ครั้ง ความล่าช้าในด้านกระบวนการของศาล ตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งที่คณะกรรมาธิการเรา สีแดงที่สุด เอามาท้าทายกันเลยทางวิทยากรก็พร้อมที่จะดำเนินการในส่วนหมู่บ้านเดียวเนี่ยจะขยับขึ้นไปเป็นตำบล แต่ ผลปรากฏว่าจาก
พอหนึ่งหมู่บ้าน ท่านนายอำเภอก็ไม่หนักท่าน ผู้กำกับก็ไม่หนักทางสภ.ก็ไม่หนัก พอหมู่บ้านนั้นสำเร็จ มันจะขยายไปในตำบลนั้น พอขยายในตำบลนั้นเสร็จมันจะขยับเข้าไปสู่อำเภอ มันอยู่กับวิธีการ ถ้าเราทำพร้อมกันหมดเนี่ย เราควบคุมมี3ศาลอย่างเงี้ยศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาตัดสินถึง10 ปี ถ้าทางรัฐบาลขอให้ตั้ง ศาลเดียวตัดสินภายในปีหนึ่งแบ่งเป็นอุทธรณ์ด้วย คนที่เขาจะสู้
เราออกไปเนี่ยชาวบ้านก็จะร้องเรียนแบบว่า มันไม่ร้องเรียนตามปกติเท่าไหร่เป็นโอดควรน่ะ ถึงท่านสสไป ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วยังไงหนึ่ง มันไม่รู้จะทำร้ายพ่อแม่ยังไงสองสถานการณ์ที่ คุ้มข้างจนถึงเผาบ้านน่ะ เผาบ้านตัวเองถึง11หลัง15หลัง แล้วข่าวที่ปิดไว้ข่าวที่เปิดอะไรเงี้ย มันมากมายไปหมด พ่อฆ่าลูก ลูกฆ่าพ่อ มันเกินเลยไปเยอะไง แล้วตัวเลขในคุกอย่างอยู่กาฬสินธุ์เนี่ย มันเคย140,000มันเคย 1,400มันขึ้นไปเป็น35ตัวเลขอยู่ในคุกของสกลเป็น 6,000 กว่าอย่างนี้ มันเกินไปอีก 200% ตัวเลขที่เป็นคดีอยู่ในศาล ก็เพิ่มขึ้นมาอีก 200% ก็แสดงว่ามันหนักมากอะ
การใช้แนวทาง